เดี๋ยวนะเอ็นเจนี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
อ๋อก็สะพานกระจกใน Squid Game ยังไงเล่า แล้วถ้านายเลือกผิดแล้วก็นายก็จะร่วงลงไปตาย
ฮะเหมือนคุณลุงสตีฟคนนั้นน่ะเหรอช่วยด้วย
เอ้ยสีแงแกไปซะแล้ว
แต่ว่านะพวกเราจะต้องกระโดดไปทางไหนล่ะซ้ายหรือขวา
มาเดี๋ยวฉันนำเองเฮ้ย
เฮ้ยระวังโอ้โหเอ็นเจเธอโชคดีชะมัดเลยอะ
เอาล่ะต่อไปก็ทางซ้ายมาแล้ว
ฉันว่าอันต่อไปมันจะต้องไปทางขวาแน่เลย
ถ้าเราเลือกผิดพวกเราจะตายเลยนะ
ถ้าเกิดน้องๆรีบช่วยกันกดไลค์กันตอนนี้จะเป็นการช่วยให้พวกเราเลือกอันที่ถูกต้อง แจ๋วเลยน้องๆช่วยกันกดไลค์เพราะฉะนั้นมันต้องไปทางขวาแน่นอนมาเร็วเอ็นเจ
ชิกกี้
แย่แล้วผมกำลังจะร่วงลงไปตายน้องๆทุกคนต้องช่วยผมรีบช่วยกันกดติดตามภายใน3วินาทีข้างหน้าเพื่อให้ผมสามารถบินกลับขึ้นไปได้เร็วเข้าเร็วเข้า เฮ้ยโอ้โห my god สุดยอดไปเลย
เอาฉันไปด้วยส
คลิกตรงินี้เพื่อดูต่อได้เลย